ยาวไปแล้วแปะ เดี๋ยวตามไปดูกัน โอ้ มาครบทีมเลยครับโดเรมอนโนบิตะ แล้วก็อะไรอีก สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผมโอ้ ทางเนืดๆเลยครับพี่น้องเอา จะรอดหรือจะร่วง โอ้ ใส่เยอะจัดครับ นี่ครับ อยู่กับทีมงานอีสานใต้ดำแต่งครับ เอารถ ทีมงานมังกรทรัพย์มาบริหารครับ รถเจ้าของขายไปแล้ว มาเสียเลิฟเสียเลิฟ เจ โอ แปด อี สองร้อยสี่สิบแรงม้าครับ เอา เลือกทางผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับเสียเลิฟ ยางแก้มเตี้ยซะด้วยอ้าวอ้าวอยู่ไหม แม่ โอ้สบายสบายเลยครับ ไปไปดูเจ้าหนึ่งสี่ศูนย์กันหน่อยครับ คันนี้ไม่ได้เจอนานเลยครับ สวัสดีไปยังทีมงานทุกคนครับผม เข้าสู่ การวิ่งดิน อย่างเต็มระบบ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงเดือนธันวาครับ ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ ก็นุ่นจะเต็มที่ก็หลังปีใหม่นะครับผม ดินยังเปียกๆอยู่เลยครับ รถไม่แรงนี่อยู่ยากเลยครับงานนี้ นี่ครับขุดข้างทางลาดยางเลยเส้นไปช่องจอมครับ สังขะช่องจอม เส้นนี้นี่ผมขับมามีช้างเยอะครับ น่าจะเป็นช้างมาจากบ้านตะกลาง นี่ครับลูกค้าถูกใจมากดินแบบนี้ เที่ยวละสามร้อยครับพร้อมดัน นี่ คันนี้ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเหมือนกันนะคันนี้ ไป ตามหน่อยสิ ช่วยกันหน่อยมันหน่อยปลา โอ้ โอ้ยเกือบอยู่ครับ ดีที่ที่รถแรง นี่ครับ โอ้โหกระโดดกระโดด หอนดีมากครับคันนี้ สับหอนสับหอนเลย เอามาชมคันต่อไปครับผม รถใหม่ป้ายแดงครับ อาชีพรถดำนี่ปัญหาเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพูดอีกปัญหาหนึ่งปัญหา การย้ายบ่อ <laughs> ย้ายบ่อบ่อย บางที ไปเจอบ่อน่วมๆก็วิ่งไม่ได้ก็ต้องย้ายนะครับรถดำก็ไม่ได้เที่ยวนะครับ นี่คือปัญหาปัญหาหนึ่งนะครับ ย้ายบ่อบ่อย วิ่งไม่ได้ติดลม ผมเคยไปดูงาน ที่จะวิ่งนะครับ เหมือนว่าจะวิ่งได้ครับ ดินข้างบนนี่แข็งโป๊กครับ พอมาวิ่งเท่านั้นแหละข้างล่างเป็นดินสมองครับวิ่งไม่ได้เลย ต้องย้ายรถกลับเสียเวลาเสียทั้งเงิน นี่ครับคือปัญหาของรถดำ ปัญหาของทีมงานรถวิ่งดินนะครับ เจองานหมูก็ดีใจด้วยครับ เจองานกระดูกก็ต้องสู้ต่อไป ให้กำลังใจครับผม เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ ครับ เครื่องยนต์มิตซูบิชิสี่สูบ คอมมอนเรลครับ เก้าสิบสาม แรงม้าครับ ตัวนี้เป็น Super เอ็กซ์ เอ็ม น่าจะเป็น วาย พี ศูนย์เก้า นะครับ วาย พี ศูนย์เก้า ไป จะรอดหรือจะร่วงลงเป๊ะ นี่ เจ้า ตอนนี้ทางเริ่มจะบอบแล้วครับ แหมเสียเลิฟตามมาติดๆเลยนะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับทีมงานไม่เห็นจอดกินข้าวเลย สงสัยจะกินช่วงบ่ายนั่นแหละ เพิ่งได้วิ่งครับ เห็นว่าแมคโครทำแอร์ แอร์เสียครับ เพิ่งจะได้วิ่ง ได้กันคนละไม่กี่เที่ยวเอง แต่ว่าค่าเที่ยวแพงครับ สิบเที่ยวก็อยู่ได้แล้ว เที่ยวละร้อยห้าสิบ น้ำมันก็ไม่น่าจะถึงพันนะครับ แล้วแล้วแปะ แสดงหน่อยแสดงหน่อย โอ้โห อืม ยังได้อยู่ครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วแนบร้องแล้ว <laughs> สลักหิวจาระบีแล้วบ้าง ไม่หิวข้าวกันหรือไงเนี่ยฮะ โอ้ นี่ครับออกจากบ่อก็ขึ้นลาดยางเลยครับ อ้าว เส้นนี้นี่รถเยอะจริงๆครับมันเป็นเส้นไปช่องจอมครับ วิ่งไม่ขาดสายเลยดู เดี๋ยวปิดท้ายครับเสียเลิฟครับ คลิปนี้ ถ่ายยาวๆก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรครับ บางคนชอบดูคลิปยาวๆบางคนชอบดูคลิปสั้นๆแต่ก่อนผมถ่ายเป็นแบบ ถ่ายเป็นชั่วโมงเลยนะ คลิปหนึ่งชั่วโมงก็มีแต่ก่อน เดี๋ยวนี้ ไม่ได้ทำแล้วครับ ก็ เอฟ ซี อยากให้ทำคลิปยาวประมาณไหนก็คอมเมนต์มาหน่อยครับ สักกี่นาทีพอดี นะครับ แต่ผมว่าประมาณยี่สิบนาทีน่าจะพอดีไป เสียเลิฟไปฝั่งโน้นตลอดเลยครับ จม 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 อ้าวเสียเลิฟเกือบโอ้โห เกือบไปแล้วเสียเลิฟ เอายังไม่จบเลยครับอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่ง มา ทางหนืดค่อนข้างจะมันครับคลิปแบบนี้ เลย อืม เอาอยู่ครับ รับชมกันต่อ ไม่มีใครไปตรงกลางเลยครับมีแต่ออกข้าง อืม โอ้ย มาได้ใจได้ใจกันนี่ สุดจัดครับ เอาละครับปิดท้ายกับหนึ่งสี่ศูนย์ครับเดินมาทำทางนะครับ อ้าวนึกว่าจะเดินมาทำทางห่วย โอเคครับสวัสดีครับคลิปนี้